วันนี้ก็ไปซื้อปิ้งไก่อีกค่ะ มาพี่พี่ มาพี่
มาซื้อกับข้าวเอง เออมาซื้อกับข้าวเองมันมา
ได้แล้วไปเลยปะดิ
โอ้
<laughs> หอมมวยหวย
อืมว่ามันจอดก็จอด
<laughs> พอได้กินอยู่แม่ป้าเจ้าอยากบ่
ไม่ได้สองต้นกับปลูกไว้เนี่ย
กินอยู่แซ่บอยู่ ดกดู
ขอกับว่าให้
เอาให้แม่ยายหลาด
มึงมามึงถ่ายรูปอะกูสิขอ
บอบอ
เอา
คือหน้ารถมารถอย่าง
มาขอเนี้ย เนี่ยที่ให้เนี่ยที่ให้ เปลี่ยนกัน
<laughs>
ไปเนี่ย มันสิเนี่ยขาด
ยายสีถาม
แน่ มันขวกอดมันได้หยังมันสิที่ทักกันนะ
<laughs>
ไปเมื่อเขาเขามินมาส่งกูให้นึงเด้อ
มา วางลง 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 เอาลงมา วางลง ให้แม่ก่อน เอ้ปาปูเก่งมาก